สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะไทยก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ตัววีซ่านอน O นะคะที่เพื่อนๆขอมาจากสถานทูต ที่เมืองนอกแล้วบินมาเมืองไทยนะคะเพื่อนๆอย่าสับสนนะ ขอจากเมืองนอกมาเมืองไทยนะคะเป็นวีซ่านอน O Immigrant นะคะหรือว่า Immigrant O นะคะ ที่จะมาเมืองไทยนะคะ ไทยจะมาอธิบายให้ฟังว่าการใช้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ การ ระบบที่ทางตม.นะคะ ให้มาเนี่ย แล้วเราใช้ยังไงนะคะเพื่อนๆอาจสับสนตรงนี้นะคะก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่ถามเข้ามานะคะไทยก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องกังวลนะคะเอาง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่า เพื่อนๆไปขอมาได้แล้วนะคะไปขอนอน O มาได้แล้ว1 ปีนะคะ เสร็จแล้วทางสถานทูตจะสแตมป์ให้เรานะคะสแตมป์ให้เราบางครั้งนะคะอาจจะเป็นระยะเวลา15 วัน หรือ 7 วัน หรือ อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆหมายความว่า ก่อนที่เพื่อนๆจะบินออกจากประเทศนั้นๆนะคะประเทศที่เพื่อนๆพำนักอยู่นะคะแล้วก่อนที่เพื่อนๆจะบิน ขึ้นเครื่องมาที่เมืองไทยในตัวสแตมป์ที่ทาง สถานทูตสแตมป์ให้เพื่อนๆต้องออก ก่อนที่มันจะหมดอายุนะคะเพื่อนๆก่อนที่มันจะหมดอายุเพราะอะไรคะเพราะ เวลาที่เพื่อนๆขอไปทางสถานทูตจะถามเพื่อนๆว่า บินวันไหนคะ ไปวันไหนเดือนไหนวันที่เท่าไหร่นะคะ คือมันจะมีความแม่นยำจากสถานทูตนะคะเพื่อนๆแล้วสถานทูตนะคะก็จะรู้ว่าเพื่อนๆจะบินช่วงไหนว่าอาจจะเป็น 2-3 วัน หลังจากนี้หรืออาจจะเป็น1 เดือนหลังจากนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันหมดนะคะเพื่อนๆมันหมดหมายความว่า ไอ้สิ่งที่เพื่อนๆขอน่ะ เพราะเพื่อนๆไม่ได้บินออกนอกประเทศตามที่เพื่อนๆขอก็คือเป็นการหมดอายุเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเขาระบุวันที่ว่า เพื่อนๆอาจจะไปขอวันที่7แล้ว เขาสแตมป์ว่าวันที่ 15 หมายความว่าก่อนวันที่ 15 เพื่อนๆต้องได้บินออกนอกประเทศนั้นๆแล้วนะคะ แล้วก่อนวันที่ 15 เพื่อนๆก็มาที่เมืองไทยนะคะ พอมาที่เมืองไทยทาง สถานทูตไม่ใช่สิ ทางตม.นะคะเพื่อนๆทางตม.ที่ประเทศไทยเรา เห็นปุ๊บ นางเอ ขอนอนโอมา เขาก็จะแต้มตึ้งนะคะเพื่อนๆในวันที่สามีของเพื่อนๆถึงเหยียบประเทศไทยนะคะสแตมป์ตึ้งและนับจากวันนั้นนะคะ เขาจะให้ไปอีกประมาณ2เดือนนะคะเพื่อนๆคือปกติก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะก็คือประมาณ2เดือนกว่าๆ2เดือนนิดๆนะคะเพื่อนๆแล้วพอเพื่อนๆได้ปุ๊บ จากตม.ของสนามบินที่ประเทศไทยเราในขณะที่เราเหยียบแผ่นดินไทยเราเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็ มาอยู่เมืองไทยและ เพื่อนๆมีเวลาหายใจแล้วใช่ไหมคะว่าภายใน2เดือนเนี้ยเพื่อนๆทำอะไรคะ เพื่อนๆจะไปเปิด บัญชีเพื่อนๆจะไป จดทะเบียนหรือเพื่อนๆจะไปแปลเอกสารอะไรก็แล้วแต่ นี่คือช่วงเวลาที่เพื่อนๆต้องรีบทำหรือเพื่อนๆจะทำการโอนย้ายเงินนะคะจากอีกประเทศมาอีกประเทศเพื่ออะไรคะ เพราะ หลังจาก2เดือนนะคะหลังจาก2เดือนถ้าเพื่อนๆมีเงิน 400,000 800,000 เพื่อนๆก็ต่อเลยค่ะต่อวีซ่าเลย เป็นตัววีซ่านอนโอ อุปการะภรรยาไทยนะคะหรืออาจจะเป็นวีซ่าเกษียณนะคะแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆถ้ามีเงินในบัญชีแล้วมาถึงปั๊บ ต่อเลยค่ะเพื่อนๆต่อได้เลยหรือเพื่อนๆแบบโอ้เงินโอนย้ายมันยังไม่มาโอ้เปิดบัญชียังไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆถ้ามันจะถึง2เดือนเพื่อนๆทำยังไงคะถ้าเพื่อนๆเงินยังไม่พร้อม บัญชียังไม่พร้อม ที่จะทำการต่อวีซ่า เพื่อนๆก็ ออก นอกประเทศค่ะอาจจะเป็นออกไปที่เขาฮิตกันก็คือตามด่านนะคะด่านทั้งหลายแหล่นะคะ หรือ อาจจะเป็นเพื่อนบ้านเราก็คือพม่าลาว เวียดนามสิงคโปร์นะคะว่ากันไปนะคะเพื่อนๆเราก็ออกไปประมาณนี้อาจจะไปเที่ยวแล้วก็ รันวีซ่ากลับมา แต่เหมือนที่ไทยแจ้งในคลิปที่แล้วนะคะว่า ในช่วงที่เพื่อนๆขอวีซ่า มาเมืองไทยนะคะ อย่าลืม ต้องเป็นตัว multiple นะคะเพื่อนๆ ตัวที่เข้าออกได้หลายๆ ครั้ง เพราะนี่ไงคะ ถ้าเพื่อนๆเอาครั้งเดียว หมายความว่า เงินที่เมืองไทยที่เพื่อนๆจะทำวีซ่ามันกองอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าสมมุติว่า โอ้ยไม่ทัน ไม่มีเงินกองที่จะต่อวีซ่า เพื่อนๆต้องรู้แล้วว่า ฉันมา ครั้งเดียวไม่ได้ ฉันจำเป็นต้องไปหลายๆ ครั้งนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องขอเป็นแบบเข้าออกได้หลายๆ ครั้งนะคะ แล้วทางตม.ก็จะไม่ตัดตัววีซ่าที่เพื่อนๆขอมาจากเมืองนอกนะคะเพื่อนๆ ที่เราขอมา1 ปีหมายความว่าเราเข้าออกได้หลายครั้ง แต่ เขา ครั้งแรกที่เรามาเหยียบเมืองไทย เขาจะให้เราก่อน 2 เดือนนะคะเพื่อนๆ 2 เดือนนิดๆนะคะ แล้วหลังจากนั้น ถ้าเพื่อนๆออกแล้วเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ 3 เดือน 3 เดือน 3 เดือนนะคะเพื่อนๆไปเรื่อยๆ แต่ถ้าสมมติว่า 2 เดือนและเพื่อนๆไม่ได้ออก เพื่อนๆมีเงินกองแล้ว ฉันจะต่อวีซ่าต่อเลย เพื่อนๆก็เตรียมเอกสารเลยค่ะเพื่อนๆ ฉันมีเงินกองแล้ว เตรียมเอกสารเลยนะคะ เตรียมเอกสารแล้วเราก็ต่อเลย จะเป็นตัวอุปการะภรรยา จะเป็นตัว retirement แค่นั้นเอง นี่คือระบบมันจะไปแบบนี้ แค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนและอย่างง ตัวที่วีซ่าที่สถานทูตที่เมืองนอกที่ให้เรา เนี่ยค่ะ เราดูแค่วันที่นะคะ วันที่ที่เขาสแตมป์อะ ว่าเขาให้ระยะเวลาเราที่จะบินออกจากประเทศนั้นๆนะกี่วัน เพราะถ้าเราไม่บินหมายความว่ามันหมดอายุแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะ ในขณะที่เราไปขอนะคะ ทางสถานทูตจะถามเรานะคะว่าเราบินวันไหน เราจะไปวันไหน เพราะนี่ไงคะ คนเราเดินทางมันต้องมีกำหนดการนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาไปเขาจะสแตมป์ สมมติว่า นางเอจะบินวันที่ 7 บินวันที่ 7 ใช่ไหม ตัวยื่นพร้อมเอกสารนู่นนี่นั่น ทางสถานทูตก็จะ ตึ้งเลยค่ะ 7 ก็ 7 นะคะ หรืออาจจะมีแบบว่าบางทีสถานทูตก็คือใจดีนะคะ อาจจะเลื่อนเป็นวันที่ 9 ตึ้งวันที่ 9 ทั้งที่ นางเอจะบินวันที่ 7 แต่สถานทูตจะตึ้งเป็นวันที่ 9 หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าถ้าคุณบินวันที่ 7 คุณก็ไปเลยเชิบเชิบนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าวันที่ 9 หมายความว่าถ้าวันที่ 7 8 แล้วคุณมีปัญหาคุณยังอยู่ได้วันสองวันนะคะเพื่อนๆเพราะวีซ่าที่คุณขอเป็นนอน O ระยะเวลามันยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอุ้ยตัวฉันมีปัญหาเพื่อนๆก็โทรเลยค่ะโทรไปแจ้งที่สถานทูตนะคะว่าตัวมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้อธิบายให้ทางสถานทูตเข้าใจนะคะแล้วก็แจ้งเหตุผลนะคะ ก็จะเป็นกระบวนการที่ เป็นการคิดและเป็นการ อีกเรื่องหนึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าทางสถานทูตอาจจะมีการยื่นระยะให้เราใหม่นะคะเพื่อนๆแต่อาจจะเสียตังค์เพิ่มหรือไม่เสียตังค์เพิ่มนั้นอันนั้นไทยไม่อาจทราบได้นะคะแต่ไทยจะบอกว่านอน O ที่เราขอนะคะ มันจะทำงานแบบนี้ พอเสร็จนะคะพอเรา คือทางสถานทูตที่เมืองนอกไม่ได้ให้ตึง1 ปีไม่ใช่เขาจะแค่ตึงว่า support ภรรยาไทยนอน O 1 ปีแต่เขาไม่ได้ตึงให้คุณ1 ปีเขาแค่ประทับให้คุณนะคะเพื่อนๆพอเพื่อนๆมาบินมาถึงเมืองไทย สถานทูต ที่ อยู่ในตม.ของสถานที่อยู่ใน สนามบินนะคะนั่นคือที่เขาจะสแตมป์ให้เราค่ะเพื่อนๆสแตมป์แรกตึง เหยียบแผ่นดินไทยเหมือนที่ไทยบอก2 เดือนนิดๆเพื่อนๆได้เลยนะคะ2 เดือนนิดๆนะคะตึงเลยนะคะนี่คือมันจะทำงานแบบนี้นะคะแล้วตัวระยะเวลาจากที่สถานทูตที่เมืองนอกให้ มันจะ balance กันค่ะเพื่อนๆเพราะระยะเวลามันไม่ขาด เรามาเราขอนะคะเรามีกำหนดการนะคะแล้วทางตม.ที่สนามบินเขารู้แล้ว อ๋อขอมาจากสถานทูตประเทศนู้นประเทศนี้โอเค ให้เลย2 เดือนกว่า แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ขอมา วีซ่ามันจะเป็นยังไงคะเพื่อนๆวีซ่ามันจะประทับแบบไหนคะ ทุกคนถ้าคุณไม่ได้ขอวีซ่ามาตึง tourist 1 เดือนนะคะนี่คือความแตกต่างนะคะเพื่อนๆแล้วนอกนั้นไม่มีอะไรที่แตกต่างกันนะคะมาถึงปุ๊บมีเงินกองแล้วทำวีซ่าเลย ทำเลยค่ะแต่ถ้าเงินยังไม่พร้อม ยังไม่มีบัญชี เงินยังโอนมาไม่ได้อะไรอย่างนี้ เพื่อนๆพอใกล้จะหมด2 เดือนเพื่อนออกไปสิคะออกไปรันวีซ่า อย่าให้มันหมดนะคะเพื่อนๆออกไปรันแล้วเข้ามาใหม่เพื่อนๆจะได้3 เดือน3 เดือน3 เดือนนะคะเพื่อนๆในระยะ1 ปีแต่ มันจะไม่เหมือนเพื่อนๆที่เขาขอวีซ่าในเมืองไทยเขาจะไปรายงานตัวนะคะในตม.นะคะในประเทศภายในประเทศเขารายงานตัวในประเทศ แต่ถ้าเพื่อนๆขอมาจากเมืองนอก เพื่อนๆไปรายงานตัวในประเทศไม่ได้ เพื่อนๆต้องออกนะคะ ออกแล้วเข้ามาใหม่นะคะ เพื่อนๆเนาะหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะ <laughs> ใส่อารมณ์กันนะดูนะวันนี้ เพื่อความอรรถรสนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะ นี่คือหลัก วีซ่านะคะ มันทำงานแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วมันไม่มีอะไรน่ากังวลเลยนะคะ ขออย่างเดียวเวลาเขาทำอะไรคะเราดูวันเวลาอย่าให้มันขาดมันเกินนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้ามันเลยแล้วมันลำบาก เงินนะคะ เงิน การที่เราเลยเวลาเงินเราก็ต้องเสียนะจ่ายค่าเสียเวลาเพิ่ม แถมบางทีถ้าเราขอมาแบบ ไม่ได้ดูอะไรเงี้ยค่ะ มันตัดไปเลยวีซ่ามันตัดไปเลยก็มีนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆขอมา1 ปี แต่เพื่อนๆขอว่าเข้าออกได้ครั้งเดียว พอออกข้างนอกปั๊บนอกประเทศ เขาก็ตัดวีซ่าที่เพื่อนๆขอเลยนะไอ้1 ปีน่ะ เพราะอะไรคะ เพราะมันเป็นความผิดพลาดไงคะ เพราะฉะนั้นน่ะ 2,000 กับ 5,000 ที่บอกว่า เข้าออกครั้งเดียวกับเข้าออกหลายๆ ครั้ง เพื่อนๆเลือกไปเลย เข้าออกหลายๆ ครั้ง จ่ายให้สบายใจ นะคะเผื่อไปไหนมาไหนเนี่ยคะความสะดวกของเรานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจตรงนี้นะคะว่า ระบบวีซ่าระหว่างสถานทูตที่อยู่เมืองนอกกับตม.ที่อยู่สนามบินเขาทำงานกันแบบไหนนะคะ แล้วตัววีซ่าของสามีของเพื่อนๆมันจะเป็นอย่างไร นี่คือ ตัวการทำงานในตัววีซ่า ในตัวนอนโอที่จะเข้ามาของสามีต่างชาตินะคะเพื่อนๆก็มีแค่นี้เองนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจนะคะ เขียนมาได้เลยนะคะ ไทยยินดีตอบแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ